ไปทั้งแบบนี้เลยนะ
เชิญไปเฉยนะ ลองเอาตัวไปให้นายก่อนครับแต่ว่าแล้วแต่เขาว่าถอดไปก็ได้
ฮะ ไม่ใช่เราเอาไปส่งของทั้งแบบนี้เลยเหรอ
เขามาหาผมที่นี่ครับ
วันนี้เข้าเวรด้วย โอ้โหเราไม่รักศักดิ์ศรีตำรวจเราเลยนะ
ผมไม่อยากจะทำผมไม่อะไร
มันไปทั้งแบบเราเข้าเวรอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ คนอื่นเขาก็ทำความดีกัน เราก็ทำลายอะไรอย่างเงี้ย
ก็พี่ลอง ต้องคุยกับ นายเขาว่านายเขารู้แล้วตอนนี้ก็คือนายก็อาจจะถ้าพี่ให้ข้อมูลมากที่สุดอาจจะมันก็อาจจะ ต้องแล้วแต่
ขยายผลไป
ขยายผล
ทำความดีชดเชย
ต้องบอกพี่ต้องบอกนายให้หมด
วินาทีนี้เราต้องบอกหมดแล้ว นะถ้ามันมีผลงานออกมาที่เป็นที่ประจักษ์ว่าเราพยายามแก้ไขแล้วมันก็ค่อยว่ากัน แต่ขณะนี้มันรับไม่ได้เลยนะเนี่ย เข้าเวรอยู่แล้วก็ไปทั้งแบบเนี่ย
ตำรวจเครื่องแบบเต็มยศ ขายยาเสพติดในโรงพัก ตำรวจจำเป็นต้องจับตำรวจด้วยกันเอง พอจับได้ อ้างไม่ได้ทำโดนกลั่นแกล้ง แต่ของกลางเพียบ แถมขู่จะยิงพยาน เสียงฝีเท้าหนักแน่นของชุดปราบปรามยาเสพติดดังสะท้อนอยู่ในทางเดินแคบๆของสถานีตำรวจหนองปลิง บรรยากาศที่ดูปกติกลับเต็มไปด้วยแรงกดดัน ร่มไม้ใหญ่ข้างโรงพักที่เคยเป็นเพียงที่พักผ่อนของเจ้าหน้าที่ กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของแผนล่อซื้อครั้งสำคัญ ใครจะคิดว่าใต้หลังคาของโรงพักที่ควรเป็นสถานที่ปลอดภัยที่สุด มันจะกลายเป็นเวทีของการค้ายาเสพติดอย่างโจ่งแจ้ง เส้นทางของความผิดครั้งนี้ยิ่งขุดยิ่งลึก เปิดเผยเครือข่ายที่ไม่มีใครคาดคิด และมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เต็มไปด้วยเงื่อนงำความลับและคำถามที่ยังไร้คำตอบ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2567 เวลา 14:30 น.ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับชุดปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรหนองปลิง เปิดปฏิบัติการบุกจับร้อยตำรวจตรีสุทธิรัตน์ อัมพเสวตอายุ 55 ปี ขณะกำลังปฏิบัติหน้าที่10 เวรอยู่ในโรงพักหนองปลิง การจับกุมครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากการสืบสวนอย่างละเอียด ซึ่งเผยให้เห็นพฤติกรรมที่น่าตกตะลึงของตำรวจนายนี้ เขาใช้โต๊ะหินอ่อนใต้ร่มไม้ข้างโรงพักที่ดูเงียบสงบเป็นเพียงที่พักผ่อนทั่วไป กลับกลายเป็นจุดลับที่ใช้สำหรับลักลอบขายยาบ้าอย่างไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย ปฏิบัติการครั้งนี้เริ่มต้นด้วยการวางแผนล่อซื้อที่แยบยล เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดส่งสายลับเข้าไป ทำทีขอซื้อยาบ้าจำนวน 50 เม็ดในราคา 1,500 บาท ร้อยตำรวจตรีสุทธิรัตน์ไม่ได้แสดงท่าทีลังเลแม้แต่น้อย เขานำยาบ้าที่บรรจุในถุงใสออกมา ส่งให้สายลับด้วยท่าทางเรียบเฉย เมื่อการซื้อขายเสร็จสิ้น ทุกอย่างดูเหมือนจะกลับสู่ความปกติ ร้อยตำรวจตรีสุทธิรัตน์เดินกลับเข้าไปในโรงพักปฏิบัติหน้าที่ต่ออย่างสงบราวกับว่าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น แต่เขาไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังความปกตินั้น เจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติดได้เฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิด พร้อมหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ทั้งภาพถ่ายในขณะล่อซื้อ และธนบัตรถ่ายเอกสารที่ใช้ในการทำธุรกรรม เมื่อทุกอย่างพร้อมเจ้าหน้าที่บุกเข้าจับกุมร้อยตำรวจตรีสุทธิรัตน์ถึงโต๊ะทำงานในโรงพัก หลักฐานถูกแสดงตรงหน้าอย่างชัดเจน ท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดและสะเทือนใจ การจับกุมครั้งนี้ไม่ใช่แค่การตัดตอน แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดโปงเครือข่ายที่ใหญ่กว่า เมื่อหลักฐานถูกนำมาเปิดเผยตรงหน้า ร้อยตำรวจตรีสุทธิรัตน์ไม่สามารถปฏิเสธได้อีกต่อไป เขาจำนนต่อหลักฐานและยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา เจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามยาเสพติดไม่รอช้านำตัวไปตรวจค้นห้องพักในแฟลตตำรวจที่อยู่หลังโรงพัก ผลการตรวจค้นทำให้ทุกคนต้องอึ้ง เมื่อพบยาบ้าอีก 42 เม็ดได้ซุกซ่อนอยู่ในห้องพัก รวมจำนวนของกลางทั้งหมดเป็น 82 เม็ด ทันทีที่รวบรวมหลักฐานครบถ้วน เขาถูกตั้งข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 โดยผิดกฎหมาย เพื่อให้กระบวนการสืบสวนสมบูรณ์ เจ้าหน้าที่นำตัวร้อยตำรวจตรีสุทธิรัตน์ไปตรวจสารเสพติดที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ ผลที่ออกมายืนยันชัดเจน พบสารเสพติดในร่างกาย บรรลัยละทีนี้ขายเองเสพเอง
ขายชุดนี้เลยแหละ นะ
ผมลงเข้าไปหาผมข้างโรงพักครับผมมีล้างรถแอร์อยู่ครับล้างเข้าไปบริการที่
ขายไม่เท่าไหร่
30 บาทครับ
ก็ซื้อมาไม่เท่าไหร่
20
อ๋อ10 บาทก็เอา
ผมไม่อยากจะเอาหรอกครับแต่ว่ามันบังคับคือมันก็คนเคยแบบไปเสพด้วยกันแล้วก็มาขอซื้อครับขอซื้อ
อืม
ผมก็ไม่มันไม่มีแล้วด้วยผมก็ไม่ได้ไป
อายุเท่าไหร่แล้ว นี่ละ
55แล้ว
อีก5 ปี
ครับ
นะอีก5 ปี
การสอบสวนขยายผลนำไปสู่การจับกุมผู้ร่วมขบวนการอีก 3 คน ซึ่งทั้งหมดเป็นพลเรือน พร้อมของกลางยาบ้าอีก 251 เม็ด พันตำรวจเอกวิริยะบัณฑิตสถิสุวชาติ ผู้กำกับการสภ.หนองปลิง เปิดเผยเบื้องหลังการจับกุมครั้งสำคัญนี้ว่า หลังจากที่เข้ารับตำแหน่งผู้กำกับการสภ.หนองปลิงเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาได้เริ่มสืบสวนทางลับเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดเพื่อหาข้อมูลว่ามีใครเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือไม่ ไม่นานก็พบข้อมูลที่ชวนให้ต้องเร่งดำเนินการ สืบทราบว่าร้อยตำรวจตรีสุทธิรัตน์มีพฤติกรรมลักลอบค้ายาบ้ามาเป็นเวลานาน อีกทั้งยังใช้พื้นที่บริเวณโรงพักเป็นสถานที่แอบขายยาเสพติดอย่างอุกอาจ พันตำรวจเอกวิริยะบัณฑิตจึงตัดสินใจประสานความร่วมมือกับตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดนครสวรรค์เพื่อร่วมกันวางแผนสืบสวนเชิงลึกและรวบรวมหลักฐานอย่างรัดกุม จนในที่สุดสามารถนำไปสู่การจับกุมตัวร้อยตำรวจตรีสุทธิรัตน์ได้คาหนังคาเขา พร้อมกับขยายผลสืบไปถึงผู้ร่วมขบวนการในพื้นที่อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์จนจับกุมผู้ต้องหาเพิ่มเติมได้สำเร็จ พันตำรวจเอกวิริยบัณฑิตผู้กำกับการสภ.หนองปลิงเผยถึงปฏิบัติการจับกุมที่ซับซ้อนและต้องอาศัยความรอบคอบในการดำเนินการโดยระบุว่าในวันเกิดเหตุทีมเจ้าหน้าที่ได้ส่งสายลับเข้าไปล่อซื้อยาเสพติดจากร้อยตำรวจตรีสุทธิรัตน์ซึ่งเจ้าตัวได้นัดหมายให้สายลับมารับยาบ้าที่โต๊ะหินอ่อนใต้ร่มไม้ข้างโรงพัก ในระหว่างที่เกิดการส่งมอบยาเสพติดเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบที่ซุ่มเฝ้าดูพฤติกรรมได้เก็บหลักฐานสำคัญทั้งภาพถ่ายและรายละเอียดธนบัตรที่ใช้ในการล่อซื้อจนสามารถยืนยันการกระทำผิดได้อย่างชัดเจนและเมื่อร้อยตำรวจตรีสุทธิรัตน์กลับเข้าไปยังโรงพักเจ้าหน้าที่จึงเข้าจับกุมทันที จากการสอบสวนเบื้องต้นร้อยตำรวจตรีสุทธิรัตน์ยอมรับสารภาพว่ายาบ้าที่ถูกล่อซื้อและที่ค้นพบภายในห้องพักของเขาเป็นของตนเองจริงพร้อมยอมรับว่าเขาเสพยาบ้ามาเป็นเวลานาน เมื่อถูกถามถึงเหตุผลที่ตัดสินใจมาขายยาบ้าเจ้าตัวได้แต่นั่งนิ่งก้มหน้าสีหน้าหนักใจเคร่งเครียดและไม่ยอมตอบคำถามใดๆอย่างไรก็ตามเมื่อถามว่าทำไมถึงเลือกโรงพักเป็นสถานที่ขายยาเสพติดร้อยตำรวจตรีสุทธิรัตน์ยอมเปิดปากด้วยน้ำเสียงอ่อนแรงว่าสาเหตุที่เลือกโรงพักเพราะเคยทำแล้วปลอดภัยแต่ครั้งนี้กลับต้องจบลงด้วยการถูกจับกุม ภายหลังจากการจับกุมและอยู่ในขั้นตอนของกฎหมายก่อนหน้านี้ร้อยตำรวจตรีสุทธิรัตน์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนโดยอ้างว่าการจับกุมของเจ้าหน้าที่เป็นการกลั่นแกล้งเนื่องจากมีปัญหาส่วนตัวและยืนยันว่าไม่ได้รับความยุติธรรมจากกระบวนการนี้อย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ 23 มกราคมพลตำรวจตรีชาญวิทย์กนกนาคผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ได้ออกมาชี้แจงในเรื่องนี้โดยยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการทุกขั้นตอนอย่างถูกต้องตามกฎหมายโดยเริ่มต้นจากการล่อซื้อยาเสพติดมีของกลางเป็นยาบ้าที่พบในระหว่างการจับกุมรวมถึงภาพถ่ายขณะเจ้าหน้าที่กำลังควบคุมตัวผู้ต้องหาและการบันทึกจับกุมตามระเบียบรวมทั้งการตรวจปัสสาวะเพื่อยืนยันการใช้สารเสพติดพลตำรวจตรีชาญวิทย์เน้นย้ำว่าเนื่องจากผู้ต้องหาคือเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงต้องดำเนินการอย่างรัดกุมที่สุดเพื่อป้องกันข้อครหาต่างๆหลังจากมีกระแสข่าวในสื่อมวลชนเกี่ยวกับความล่าช้าในการสอบสวนและข้อกล่าวหาว่ามีการเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ต้องหาผู้บังคับการตำรวจภูธรภาค 6 จึงได้เรียกตัวผู้บังคับการตำรวจภูธรนครสวรรค์และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับคดีเข้าพบเพื่อรายงานความคืบหน้าของการสืบสวนโดยเจ้าหน้าที่ได้ชี้แจงทุกขั้นตอนพร้อมนำหลักฐานประกอบการจับกุมมายืนยันให้ผู้บังคับบัญชาทราบแล้ว พลตำรวจตรีชาญวิทย์กนกนาคเปิดเผยว่า นอกจากการลงนามคำสั่งให้ร้อยตำรวจตรีสุทธิรัตน์ออกจากราชการแล้ว ยังได้สั่งการให้รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์เดินทางไปพบหัวหน้าศาลจังหวัดนครสวรรค์เพื่อยื่นพยานหลักฐานต่อศาลขอเพิกถอนการประกันตัวของผู้ต้องหา การดำเนินการนี้เกิดขึ้นหลังจากที่พนักงานสอบสวนได้รับแจ้งจากผู้เสียหายว่า ผู้ต้องหามีการข่มขู่พยานในคดีและขู่ว่าจะยิงพยานด้วย ทางตำรวจจึงได้ร้องขอต่อศาลอาญาจังหวัดนครสวรรค์เพื่อคัดค้านการประกันตัวร้อยตำรวจตรีสุทธิรัตน์ ในเวลา 16:30 น.ศาลจังหวัดนครสวรรค์ได้เรียกตัวร้อยตำรวจตรีสุทธิรัตน์มาทำการไต่สวน และมีคำสั่งถอนการประกันตัวผู้ต้องหาก่อนที่จะส่งตัวไปยังเรือนจำจังหวัดนครสวรรค์ตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป กรณีของร้อยตำรวจตรีสุทธิรัตน์อัมพเสวตสังกัดสถานีตำรวจหนองปลิงจังหวัดนครสวรรค์เป็นอีกหนึ่งกรณีที่แสดงให้เห็นว่า แม้จะอยู่ในองค์กรที่มีหน้าที่รักษากฎหมาย แต่การกระทำที่ไม่เป็นไปตามหลักจริยธรรม และการหันไปพึ่งพาเส้นทางที่ผิด ก็นำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าสลดใจ การใช้ตำแหน่งและอำนาจในทางที่ผิดทำให้ทั้งชีวิตและหน้าที่ของเขาพังทลายลงในที่สุด การกระทำผิดของร้อยตำรวจตรีสุทธิรัตน์สะท้อนให้เห็นถึงความเสี่ยงที่องค์กรตำรวจต้องเผชิญ จากการที่มีผู้กระทำผิดที่อาศัยตำแหน่งในองค์กรเพื่อหาผลประโยชน์ส่วนตัว การกระทำเช่นนี้ไม่เพียงทำลายความไว้วางใจของประชาชนที่มีต่อเจ้าหน้าที่รัฐ แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณให้เห็นถึงความเปราะบางของระบบที่ต้องอาศัยการตรวจสอบและความโปร่งใส อย่างไรก็ตามการดำเนินการตามกฎหมายที่รัดกุม และการตรวจสอบจากทั้งภายในและภายนอกองค์กรตำรวจ ก็สามารถสะท้อนถึงการยึดมั่นในหลักการที่ถูกต้อง การลงโทษผู้กระทำผิดไม่ว่าจะเป็นพลเรือนหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจเอง ก็เป็นบทเรียนสำคัญในการพิสูจน์ความยุติธรรม และเตือนให้ทุกคนระวังในการใช้อำนาจหากทำผิดก็ต้องรับผลของการกระทำ หากเพื่อนๆชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงาน อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะคะ ทางทีมงานปุ๊ระเบิดขวดต้องขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สวัสดีค่ะ